วาสนาของแต่ละคนไม่เท่ากัน คืออะไร คงเคยได้ยินใช่ไหมครับ เวลาไปดูดวงแต่ละที่แต่ละครั้ง จะมีคำพูดที่บอกว่าเป็นบุญ เป็นเวร เป็นกรรม แต่ชาติปางก่อน ทำเท่าเขาแต่ผลลัพธ์ไม่เท่าเขา เพราะวาสนาเราไม่เท่ากัน เรื่องวาสนาไม่เท่ากัน อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ถ้าเกิดใครเคยเปิดดวงส่วนตัวกับแตงโม แตงโมจะบอกเลยว่า บางคนซื้อหวยเท่าไหร่ก็ถูก บางคนทำงานสมัครงานก็ได้ก่อนใคร บางคนมีความรักเจอแต่คนเข้ามารักเข้ามาชอบเข้ามา support ที่ดี ชีวิตมีแต่ความสุข เราก็ไม่ได้มีพื้นฐาน ความดี นิสัยต่างจากเขา เพราะอะไรผลลัพธ์เราถึงไม่เท่ากัน นั่นคือผลลัพธ์ของวาสนา แล้วก็แต้มบุญที่ทำในชาตินี้ แต้มบุญมีผลยังไง ถ้าเกิดเคยดู เคยรู้ เคยสัมผัสกับเรื่องบุญเรื่องกรรมมา จะรู้เลยครับ แต่ละคนในชีวิตมีทั้งคู่กรรมที่ยิ่งคบชีวิตยิ่งพัง ช่วงแรกหลงไหล ผ่านไปมีแต่พังพินาศ คู่บุญส่งเสริมชีวิตได้ คู่แท้มีอะไรคล้ายกันเสมือนเป็นฝาแฝด ทำไมถึงมีคู่หลายคู่ และทำไมบางคนเจอคู่กรรม บางคนเจอคู่บุญ บางคนเจอคู่แท้ นั่นคือวาสนาและแต้มบุญแต่ละคน แต้มบุญน้อยคุณก็เจอคู่ที่มาชดใช้วิบากกรรม แต้มบุญมากหน่อย ไม่ได้ขอพรก็อาจจะเจอคู่บุญ แต่ถ้าเกิดรู้ว่าคู่ที่เหมาะกับเรา เราชอบคนสไตล์แบบเราเป๊ะๆเลย ก็ทำบุญขอพรตามพื้นดวง เพราะพื้นดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นเวลาเปิดดวงกับแตงโม แตงโมจะต้องบอกเลยว่า คุณจะต้องทำอะไร ขอพรอะไร ไม่ว่าศาสนาไทยพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดู ทุกอันล้วนแล้วแต่มีแต้มบุญทั้งหมด แล้วแต่การใช้ภาษาในแต่ละศาสนากันไป เพราะนั้นเวลาแต้มบุญนี้ก็มีผลกับชีวิต นั่นถึงมีเรื่องของสีมงคลสิ่งเสริมเรื่องมงคลต่างๆมากมาย เวลาที่เราขอพรเคยไหมครับ ขอพรกับศาสนาตัวเองเห็นผลช้า แต่ขอพรกับเหล่าเทพ ทำไมเห็นผลไวกว่า นั่นแหละครับ แต้มบุญกับความเข้ากันของเทพผู้ปกปักรักษาแต่ละคน เพราะฉะนั้นหากใครต้องการแก้ปัญหาชีวิต มาดูดวง มาเปิดดวง มาหาสีที่เสริมมงคลแก้ปัญหาชีวิตในเดือนนั้น ปีนั้น แล้วทุกปัญหาของท่านจะผ่านไปได้ แต่อย่าลืมนะครับ ทุกอันแต้มบุญมีผลนะครับผม
สำหรับผู้ร่วมทำบุญ
อย่ามัวเก็บความลับความสัมพันธ์ตัวเองไว้
ห้าร้อยบาทขึ้นไปจะได้สร้อยเสริมมงคลแก้ปัญหาชีวิตตามพื้นดวงแต่ละคนครับ
รีบเข้ามาปรึกษารีบเข้ามาแก้ไขครับ